สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้ผมมีของมาแนะนำเพื่อจะสู้หน้าร้อนที่นับวันมันจะยิ่งร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับโลกเราร้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอุณหภูมิที่เราสัมผัสได้ตอนนี้นะ ไม่ใช่อุณหภูมิที่วัดจริงนะอุณหภูมิที่เรารู้สึกแหละตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยบางจุดที่ สี่สิบเจ็ด องศานะครับ ประเภทแบบว่าโคตรร้อนอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าพัดลมบางทีที่เราเปิดอยู่ตามบ้านเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ เพื่อนที่เคยดูช่องผมอาจจะผมอาจจะเคยรีวิวไปแล้วก็คือมีมีตัวเป็นพัดลมที่ติดตรงคอใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่พัดลมนะครับเป็นแอร์เคลื่อนที่นะครับก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวพวก จี ทู ที ใช่ไหมแต่ว่านั้นมันก็คือมันเก่าไปแล้วไงตอนนี้มันมีตัวใหม่มาเป็นยี่ห้อ Torras ที่ผมบอกเพื่อนไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Coolify สอง เอส ให้เพื่อนๆดูนี่ Coolify สอง เอส ใช่ไหมนี่ Coolify สอง เอส ถ้าเพื่อนจำได้รีวิวไปแล้วนะครับตรงนี้ผมซื้อมาจากร้าน Dot Life นะร้าน Dot Life ใน Shopee ก็มีเหมือนกันนะครับราคาหนึ่ง เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเพื่อนผมแพงจังอย่างที่ผมบอกแหละ มันเป็นพัดลมและมันเป็นแอร์จริงๆอ่ามันทำความเย็นได้สองฝั่งตรงนี้ นะครับอ่ะเพื่อนเห็นเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย <laughs> อันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น Coolify สาม Torras เหมือนกันเห็นไหม ข้อดีตัวนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับตัวทำความเย็นเนี่ยที่เป็นแผ่น Peltier มีสามแผ่นนะครับตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ข้างบน แล้วพัดลมข้างบนเนี่ยก็ยิงลงหลังลงหลังด้วยนะครับนี่ก็ยิงข้างข้างคอตรงท้ายทอยด้วยคืออันนี้รอบด้านอันนี้รอบด้าน บอกเลยนะครับ ก็ ครบ ถามว่าใช่เหรอวันนี้รีวิวแค่นี้เหรอไม่ครับผมมีตัวอื่นมาเพิ่มอีกครับ ตามสไตล์ผมงอกมาอีกแล้วนะ นี่ครับ ตัวนี้คือ Coolify Zone Coolify Zone ไอ ไอตัวเมื่อกี้ที่เห็นตัว Coolify สามเนี่ยอันนั้นก็เมืองไทยไม่มีขายนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วในคลิปนะผมซื้ออจากฮ่องกงผ่าน Shopee นี่แหละนะครับราคาเนี่ยถ้าซื้อเมืองไทยผมเดาว่าน่าจะ เก้าพัน กว่าบาทนะ แต่ว่าผมก็ได้ในราคาเท่ากับตัว สอง เอส เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ผมก็ซื้อร้านเดียวกัน นะครับจากฮ่องกงเหมือนกัน Coolify Zone เพื่อนบอกเฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะเออ ถามมันคืออะไรเนี่ยผมแกะแพ็กเกจกล่องให้ดูก่อนแต่ว่าตอนนี้เครื่องอยู่กับตัวผมนะ ข้างในไม่มีอะไรนะจริงๆของของ Torras เนี่ยมันมีแอปพลิเคชัน control ได้จากในแอปพลิเคชันนะแต่ว่า บ้านเราไม่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเนี่ย ตัวแอปพลิเคชันถึงใช้งานไม่ได้เขาไม่ให้ control แต่ถ้าเป็นตัว Torras ตัวเนี้ยตัวที่เป็น Coolify Zone อะ control ในแอปได้นะครับแต่ว่าใน Play Store บ้านเราไม่มีต้องไปดาวน์โหลด เอ พี เค จากพวก เอ พี เค Pure อะไรประมาณนี้นะครับหน้าตาเป็นประมาณนี้จีนล้วนๆเพราะว่ามันส่งมาจากจีน อ่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นรุ่นที่เป็น global version นะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะอันนี้ให้ดูรูปประมาณนี้ได้ก่อน ในกล่องมีอะไรอีก ไม่มีแล้วนะ เพราะเครื่องอยู่กับตัวผม ในกล่องอันนี้ให้อะไรมาก็คือสายชาร์จ สายชาร์จก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นตัวข้อ L เหมือนอย่างที่เคยรีวิวให้ดูบน Coolify สอง เอส กับ Coolify เฉยๆเนี่ยนี่เป็นด้านนึงเป็น Type A นะครับ และอีกด้านนึงเป็น Type C ที่เป็นข้อ L ข้อ L มันดีตรงที่เราเสียบตรงคอที่เป็นตัวพัดลมใช่ไหมมันก็จะแบบบิดลงสายมาพอดี อันนี้ก็เหมือนกันครับไม่ต่างกัน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตัวจริงครับ ตัวจริงเป็นยังไงบ้าง อยู่ตรงเอวผมเห็นไหมเพราะ Coolify Zone อ่ะคือการที่พัดลมนะครับ มันยิงขึ้นมาจากด้านอ่าด้าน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 ล่างนะครับ ยิงขึ้นข้างบนเพื่อเป่าเสื้อ เสื้อจะต้องแบบหลวมๆหน่อยเพื่อให้ลมผ่านได้ แต่เสื้อนี้ผมก็ยังยังแบบฟิตๆอยู่นะเห็นไหม มันก็เลยไม่ค่อยชัดนะครับมาเปิดเสื้อให้เพื่อนๆดู แกะให้ดูนี่ อยู่ไหนละอ่าอยู่นี่อ่า ให้เพื่อนดู นี่คือหน้าตามันครับ Coolify Zone ตัวนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือรุ่นแรกเนี่ยเขาจะมีแค่ตัวเดียว ก็คือเราก็เปิดเอาว่าจะไปด้านหน้าหรือด้านหลัง แล้วก็รุ่นแรกก็จะมีพัดลมแค่สองตัว พัดลมสองตัวนะครับ รุ่นสองเนี่ยกลายเป็นว่ามีสามตัวไอ้มีพัดลมเนี่ยอยู่สองชุดนะครับ อันนึงด้านหน้าอีกอันด้านหลัง อ่าหรือจะสลับกันก็ได้อ่าไปอยู่ด้านหลังก็ได้อ่าถ้าอยากจะแบบด้านหลังแต่ว่าสวิตช์ control มันอยู่ด้านหน้านี่ไง นะครับ หลักการทำงานผมว่าเขาดีไซน์ดีนะ ให้ดูปุ่มการสั่งงานก่อนนะครับ ปุ่มการสั่งงานเนี่ยจะมีการเปิดพัดลมสองฝั่ง ก็คือปุ่มนี้กดทีเดียวเปิดเลย อ่าสองฝั่งนะ ตัวนี้กับตรงนี้เปิดพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไล่ระดับไปมีทั้งหมดสามระดับ กดอีกทีก็คือปิด ส่วนถ้ากดตรงนี้คือเปิดด้านหน้า ก็คือตัวนี้ เหมือนกันครับ กดอีกครั้งก็เป็นเลเวลสองเลเวลสาม กดอีกครั้งก็ปิด อันนี้เปิดด้านหลังอย่างเดียว เฮ้ยโอเค เจ๋งดี เออ work นะ work นะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เป็นที่ชาร์จ พอร์ตชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นะ เปิดฝามาก็จะเจอนี่ Type C ตัวนี้ก็จะมีตัวไฟบอกว่า ใช้แบตเตอรี่เออแบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับสามขีด แบตเตอรี่เนี่ยความจุอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ นะครับ ถามว่าเยอะไหมอ่ามันก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามันใช้แค่พัดลม เพราะฉะนั้นมันเหลือเฟือครับ บอกเลยว่าเหลือเฟือผมเปิดนานเลยเบอร์สามแรงๆเลยนะ ยังแบบ สองชั่วโมงแล้วอะประมาณสองชั่วโมงยังเพิ่งไอไอ แอล อี ดี ตัวเนี้ยเพิ่งเพิ่งเหลือสองเม็ด มันมีสามเม็ดอะเออ ก็ถือว่าโอเคนะ ระบบชาร์จเป็นแบบชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์นะครับ ส่วนด้านหลังถ้าสังเกตดูจะเห็นว่ามีแผ่นเจล ซึ่งบางคนบอกว่า เจลเอามาทำเพื่ออะไรนะครับ ตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกัน เขาบอกว่ามันมันช่วยให้เย็น ผมก็ว่ามันจะเย็นตรงไหนวะเห็นไหมมันเป็นน้ำน้ำเห็นไหม เป็นน้ำน้ำเห็นไหม แต่มันไม่ใช่เป็นน้ำมันเป็นเจลอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะแค่อุณหภูมิห้องแอร์ ยี่สิบห้า องศาเนี่ย เจลตัวนี้จะแข็งครับ นี่ครับ แข็ง จะแข็ง ถ้าเรานึกถึงตัว gel pack ที่เราเอาไปใส่พวก ช่องฟิตแล้วก็เอามาทำแบบ แปะลดอุณหภูมิร่างกายหรือไปใส่พวกถังน้ำแข็งอ่ะพวกนั้นมันก็จะเหมือนน้ำปกติใช่ไหมมันจะต้องแบบอุณหภูมิติดลบมันถึงจะแข็ง แล้วก็ทำความเย็นได้ตัวนี้ไม่ครับตัวนี้อุณหภูมิยี่สิบห้าองศาในห้องแอร์ปรากฏว่ามันแข็ง เออมันแข็งตอนนี้มันเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวเพราะว่ามันมันดูโดนตัวความร้อนที่ตัวผม ซึ่งผมว่าเขาดีไซน์ดีนะ เขาใช้หลักการวิทยาศาสตร์ก็คือ ไอสารประกอบตัวนี้ผมไม่รู้มันคืออะไรนะข้างในที่เป็นของเหลวอยู่ตอนนี้เห็นไหม มันมีจุดเยือกแข็งเนี่ยอยู่ใน อุณหภูมิประมาณยี่สิบห้าองศานะเพราะว่ายี่สิบห้าองศาเนี่ยผมเห็นว่ามันแข็งแล้วแข็งแบบแข็งเลยอะ ทีนี้ อุณหภูมิร่างกายเรามันร้อนอ่ามันจะถูกเปลี่ยนสถานะจากของแข็งให้กลายเป็นของเหลว นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยกลายเป็นน้ำเห็นไหมเพราะฉะนั้นในวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะมีการพูดถึงเรื่องอันนึงนะครับก็คือเรื่องของความร้อนแฝง ความร้อนแฝงหมายความถึงการที่วัตถุใดวัตถุหนึ่งจะเปลี่ยนสถานะ นะครับจากสถานะหนึ่งไปเป็นอีกสถานะหนึ่งเนี่ยมันจะมีการดึงความร้อนแฝงของแวดล้อม ออกมาเพื่อเปลี่ยนสถานะอ่าอันนี้เป็นของแข็งเป็นของเหลวถูกไหมแสดงว่าดึงสภาวะแวดล้อมก็คือผิวหนังผม นะครับอุณหภูมิของผิวหนังมันร้อนใช่ไหมถูกดึงไปมันก็จะเย็นเออฟังแล้วงงไหมวิทยาศาสตร์ <laughs> แต่นั่นคือวิทยาศาสตร์ครับกลายเป็นว่าเฮ้ยหลักการเขาดีไซน์ดีซึ่งตอนแรกผมยังนึกอยู่เลยถ้ามันเป็นน้ำจริงๆเนี่ยผมไปแช่น้ำแข็งมันจะแช่ยังไงวะพอพังพอดีถูกไหมพวกเนี้ยปรากฏว่าไม่ครับอยู่ในห้องแอร์ธรรมดาไม่ต้องไปตากแอร์แบบหน้าแอร์ด้วยนะแข็งครับยี่สิบห้าองศา ก็บอกเลยว่า work ทีนี้อะไรบ้างที่ผมอยากแนะนำอีกข้างในเนี่ยมันเหมือนเป็นพัดลม blower ดีไซน์เขาดีไซน์ดีนะ คือปกติแล้วนะไอ้พวกพัดลมที่เหน็บเอวอ่ะมันจะมีแบบหน้าแผงหน้าตรงนี้เป็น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 ทางเข้าของอากาศเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่เสื้อปิดลงไปเนี่ย มันจะทำให้เสื้อไปบังทางลม ทำให้มันดึงอากาศไม่ได้พัดลมก็เหมือนปั่นฟรีทิ้งไม่มีประโยชน์นะครับแต่ไอ้ตัวเนี้ยดีไซน์ดีสังเกตไหมด้านล่างก็ไม่มีนะมีแต่ด้านบนที่ปล่อยอากาศเข้างั้นอากาศเข้าตรงไหน เข้าช่องพวกนี้ เห็นไหม เห็นนะ มันดึงอากาศข้างหน้าแหละแต่มันมีแผ่นตรงนี้มาปิด ทำให้อากาศเนี่ยถูกรีดเข้าช่องรอบด้านตัวมันตรงนี้ เห็นไหม เฮ้ย work ด้านหน้ามีสองใบพัดใช่ไหมด้านหลังมีสามใบพัดนี่ เห็นไหมมีสามใบพัดนะนะ อากาศออกตรงนี้เออเป็นไงเจ๋งไหม อีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกแปลกใจมากตอนแรกที่ซื้อมาแล้วผมก็ยังแบบเฮ้ย แล้วอันนี้มีแบตเพราะเราชาร์จแบตตรงนี้ใช่ไหม แล้วอันนี้มันไม่มีแบต แล้วมันใช้ได้ไงอ่ะ จริงป่ะแล้วเวลาเราสั่งงานเปิดปิดตรงเนี้ยทำไมตรงนี้มันเปิดปิดตามได้ด้วยอ่ะ มันเป็น wireless เหรอเพราะอันเนี้ยมันก็คือผ้าใบธรรมดาถูกป่ะเห็นนะผ้าใบธรรมดานะ เออเซอร์ไพรส์ไหมแต่สุดท้ายแล้วอ่ะผมก็พบว่าไอ้ผ้าใบธรรมดาที่เราคิดว่าธรรมดามันไม่ธรรมดาครับ มันมีการถักสายไฟ อยู่ในนี้ แบนๆเนี่ยผมจับได้รู้สึกได้ ซึ่งมันเนียนมากเนียนจนแบบผมนึกว่ามันคือผ้าใบธรรมดา เพราะว่า ไอ้ตัวข้อต่อตรงนี้ถ้าเกิดมาดูจะเห็นว่า เห็นไหม มันมีการเว้นร่องสายไฟไว้ตรงกลางอ่ะเห็นไหมมันไม่มันไม่มีเงี้ยงเห็นไหม เออนั่นแหละผมก็เลยแบบอ๋อรู้แล้วมันมีการดีไซน์แบบนี้ เวลาใช้งานนะครับก็สามารถจะใช้วิธีการคาดเอว บนเสื้อเลยก็ได้หรือว่าจะคาดเข้าไปในเสื้อซึ่งผมแนะนำว่าคาดเข้าไปในเสื้อนะครับเพราะว่า มัน จะทำความเย็นได้ดีกว่าตรงที่ว่าลมเนี่ยมันถูกดูดและเป่าที่ตัวผิวหนังเราโดยตรงเพราะฉะนั้นเหงื่อเราระเหยเนี่ยมันก็จะเย็นเหมือนหลักการเดียวกันกับตัวเสื้อตัวกลมหกเก้าที่ผมขายอยู่นั่นแหละ นะครับซึ่งเอามาพูดตรงนี้เพราะมันจะบอกว่า ซื้อเซตเนี้ยของผมเนี่ย เนี่ย ผมอยากเย็นคอเย็นหัวใช่ไหม อยากเย็นตัว เอาราคาเต็มนะราคาเต็มนะอันนี้นะอันนี้ สามพันสี่ร้อย กว่าบาทนะอันนี้ สามพันสี่ร้อย กว่าบาทแต่ผมกดคอยผมได้มา สองพันแปดร้อย กว่าบาท อันเนี้ย ราคาถ้าเข้าไทยก็น่าจะ เก้าพัน กว่าบาท แต่ผมได้มา เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ สองอันนี้เท่าไหร่แล้วหมื่นนิดๆแล้วนะหมื่นนิดๆแล้วนะ ถ้าราคาเต็มก็หมื่นกว่านะถูกไหมแต่เสื้อตัวกลมหกเก้าคือหกร้อยหกสิบเก้าบาทเย็นทั้งหลังทั้งตัว ทั้งหัวทั้งคอมากไปกว่านั้นด้วยพัดลมของตัวเสื้อตัวกลมหกเก้ามันดันมาจนถึงแขน ไออันนี้ไม่ถึงนะตัวนี้ไม่ถึงแขนนะไม่ถึงนะ ไม่ทั้งตัวนะ เซตเนี้ยหมื่นนิดๆตามนั้นแหละแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกครับก็ว่ากันไปก็ฝากไว้ประมาณนี้เพื่อนคนไหนสนใจนะหน้าร้อนผมว่า work มากเพราะบางคนอาจจะบอกว่าก็ไม่ได้อยากใส่เสื้อแจ็คเก็ตตัวกลมหกเก้าอันนี้คือมันใส่อยู่ในเสื้อ เพราะฉะนั้นเราจะใส่เสื้ออะไรมันก็ได้ทั้งนั้นถือว่า โอเคออกแบบดีนะก็ ไม่เลวครับก็เลยเอามาเพื่อนๆดูกันนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะว่าผมซื้อจากที่ไหนนะครับใช้เวลาส่งประมาณสิบวันก็น่าจะถึงแล้วมาจากฮ่องกง นะครับ Torras Coolify Zone ครับตัวนี้ งานสวยงานสวยอืมวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับเหมือนเดิมนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็เป็นไปได้กดแชร์กันด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยยิ่งจะได้รู้ว่าผมมีการอัปเดตคลิปนะครับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ Easy Easy หกสามเก้าห้า ไปแล้วสวัสดีครับ